สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบตูมขนาดเล็กนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ห้าสิบแปด เซนติเมตร จำนวน สาม เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตรค่ะ และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสาม ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสองเส้นเหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆจับปลายเส้นที่สามนะคะ สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ให้ตรงส่วนของแนวริบบิ้นทั้งสามเส้นตรงกลางโค้งคว่ำลงนะคะ นะคะ ก็จะได้ลักษณะมุมในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐานหก โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะฐานหกในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสามเส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสามเส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมค่ะ จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนก็จะเหลือสามเส้นเหมือนเดิม จากนั้นเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียงสองเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไปเลยค่ะ จากนั้นริบบิ้นสองเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่ง จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ ก็คือช่องสีเขียวช่องนี้นะคะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไป เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่สองในการสอดค่ะ เพื่อนๆจับมาเลยนะคะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะทำการพาดเส้นริบบิ้นค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆหยิบมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่เราจับค่ะ จากนั้นนับไปอีกสองเส้นทางด้านซ้าย เส้นที่หนึ่ง และเส้นที่สอง พาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สองที่นับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบสี่เส้น ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเหมือนเดิม ต่อไปเส้นที่สามค่ะเหมือนเดิมค่ะ พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้าย และสุดท้ายเส้นที่สี่ ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิมค่ะ จากนั้นริบบิ้นที่เหลือด้านบนนะคะ จะเหลือเพียงสองเส้นเราจะทำการสอดเก็บค่ะ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ เส้นแรกเส้นนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่ง จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ ก็คือช่องนี้ค่ะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่สองในการสอดค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ เมื่อสอดเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ จากนั้นสอดเหรียญเข้าไปด้านในเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลางด้านบนในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆหยิบมานะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเราค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเลยค่ะ จากนั้นเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไป ตรงช่องที่สองทางด้านขวานะคะ เส้นสีแดงนะคะ คือเส้นที่ปาทำค่ะ จากนั้นนับไปอีกสองเส้นค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ เส้นที่หนึ่ง และเส้นที่สอง สอดปลายเส้นเก็บเข้าไป ตรงเส้นที่สองที่เรานับแบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับแค่พอประมาณค่ะ นะคะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนมาทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านขวาเหมือนเดิม เส้นสีเขียวนะคะ คือเส้นที่ประทำ จากนั้นนับอีกสองเส้นทางด้านขวาค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับแค่พอประมาณค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแนวเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆค่ะ โดยการโค้งกลีบในรูปแบบเดียวกัน แล้วก็สอดปลายเส้นเก็บเข้าไป ตรงช่องที่สองทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ แนวเส้นริบบิ้นช่องในการสอดจะวนรอบไปทางด้านขวาด้านในถัดกันไปทีละช่องทีละช่องนะคะ โค้งเส้นริบบิ้นในรูปแบบเดียวกันทุกเส้นเลยนะคะ และเมื่อเราสอดเก็บครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแนวเส้นริบบิ้นจะได้ระยะที่เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ เมื่อระยะกลีบได้เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสองเส้นทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ แล้วตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ